สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้นะครับรถช็อปมาจอดที่ แคมป์ไก่นะครับ วันนี้ แล้วเราจะไปดู รถช็อปกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับผมไปครับพี่น้อง ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับเนี่ย ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต เอ้ย เดี๋ยวมาเร็ว
ก็กินนี่
จะโล่มจะโล่ม
เนื้อกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เจ้าของรถ
ครับผม
มาก็เขาเอ
ช็อปนะครับ
สวัสดีครับผม
รูปหล่อนิสัยดี
ได้
ได้ข่าวว่าพูดอีสานได้ใช่ไหม
สวัสดีครับโอ้ยสิปิกดีๆครับ
โอ้ไม่ใช่ได้เมียคนอีสานนี่หวะ
ของเขาที่ฉลองเลี้ยงฉลองมื้อนี้แล้วก็ได้เบียร์ฟรีมา
โอ้ผมมีครับมีคนอิสราเอลครับ
อ๋อไม่มีก็บอก
พูดอะไรครับครับผม
ไปกินเนื้อกันเอากินจะกินจะเล่า
ทำไมพูดอีสานได้ทั้งนั้น
สักแต่วาว
กลับมากินตอนนี้เนี่ยพูดถึงประมาณสัก3 ทุ่มหรือ2 ทุ่มครึ่งเจ้าครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ข้างในมีอะไรบ้าง
นี่ได้เค็มนี่เค็มนี่อยากได้เค็มมันดิ
โอเค ตามมันแหละกัน
เอ้ยมันขาดที่บาย
อ้าวไม่ใช่ใครสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับมาพี่น้องมา
โอ้ ของเป็นยังไงอีกแล้ว
อ้าวพอกันอีกแล้ว
โอ้เราจบ
พอกันคือเก่า
number one อิสราเอล
<laughs> พอ
number one
<laughs>
กันคือเก่าอีกแล้วครับเดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมมือเนี่ย
แม่นบ่ number one อิสราเอล
จะพาเยี่ยมชม้
โอ ตาใครพอดี
รถช็อปอยู่ เนี่ยของหยังมีสุยางคือบ้านเฮาเดี๋ยวว่าคนสิมาใหม่ฝากถึงคนสิมาใหม่นี่บ่ต้องกังวลเลยว่า
ไม่ต้องห่วง
ย่านสิบ่มีอันนี้อันนั้นกินย่านสิบ่มีเขาย่านสิบ่มีเครื่องปอกเครื่องปรุงเขามีเบิดทุกอย่างครับผม
อืมครับครับโอ้
มาชมกันครับ
โอ้เราจบดีแม่นบ่
อย่างเนี้ย อ๋อรถช็อปฮู number one โอ้รถช็อปเพิ่นดี
ว้ายว้าย
รถช็อปเนี่ย
เออ
ว้าย
ราคาบ่แพงราคาบ่แพงนะราคาถูกราคาบ่แพงมาไปกันเอง
บ่เพลงบ่เพลงครับราคาบ่เพลงครับครับครับผม
แล้ว
เพิ่นเปิดให้เซ็นพร้อมผู้ใดสดก็สดได้ผู้ใดให้เซ็น
ครับ
ถ้า
ก็เพิ่นก็โอเคเงี้ย
ผมนั่นละครับผมขอบคุณอะไรครับผมนะครับครับ
ถ้าซื้อเยอะนี่มี
ครับ
นี่
มันธนาให้ด้วย
มีมาตนาหลายๆหัวหน้าโอ้
เพิ่นโอเคเพิ่นโต
เอาเบอร์ไว้นะครับท้ายๆครับ
ยมาตนาหลายๆ
แล้วตอนนี้ตาไข่พา
เบิ่งอีหยังนะบัดนี้
มาชมมีอะไรบ้าง
นี่แล้วได้มื้อนี้จะได้เอาเนื้อไปจุแล้วมื้อนี้นะ
อืม
มื้อนี้เฮาจะได้จุเนื้อ
มันมีเนื้ออยู่ครับนี่
เด้เนี่ย
น้ำปั้นเน้น
มีเนื้อมีปลาหมึกมีหมู
น้ำปั้นเน้นเลย
มีปลานี่ป
โอ้เอ้าโมโหได้นี่
ลาทะเลปลาทูพวกนั่น
นึกว่ามีแต่ของแห้ง
ของแห้ง
11
ของสดก็มี
111
อันนี้ลูกชอกลูกชิ้นของสดเพิ่นไปเบิ่งปลาดุกปลาดุกก็มีปลาดุก
11
อืม
ปลาดุกปลานิลมีเบิดมีฮอดปลาคุ้ง
ปลาดุกก็มี
เนี่ย
นี่
ปลาคงก็มีปลาเกลือก็มีครับ
ปลาคุ้งก็มีปลาเขือก็มีต่างหาก
มีเต็มหมดครับ
มีเบิดทุกอย่างครบวงจรคร้
โอ
โอ้ยปลาดุกก็4
บหมดเลย
โลร้อยครับปลาดุก4โลร้อยครับแล้วก็ปลานิล4 โลร้อยครับ
นี่ ปลาดุกปลาตัว ลาบปลาดุกปลาเขือก็มีแมนมีครบ
ปลาเกลือก็มีครับ
โอ้บักเกลือก็มี
เบียร์ซิงก็มีครับ
มี
เบียร์จ้างเบียร์เลี้ยวครับ
มีหมดทุกอย่าง
มีเต็มหมดครับ
ตบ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 
มีหมดเลยนี่เครื่องปรุง
ครับ
มีหมดทุกอย่างพวกซอสพวกปลาแดกปลาร้า
เหล้าส่งกวดลอยครับ
พวกหยัง
นี
เราส่งกวดลอยค่รับ
ราคาสี่ก้อนร้อยสี่ก้อนร้อย
แล้วก็เหล้าซี่ส่งกวดลอยครับคือกันครับโอ้ย
เออ
มีครบครับ
โต มาระบายช็อปตบ
ตบดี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 
มีหีปลอมอยู่
โอ้มีครับตุ๊กตายางกระบี่ครับ
มีหีปลอม เอ้ย เอ้ย
หีปลอมหีปลอม
ของปลอมนี่เราโอ้โหพุ่นน่ะ
ตุ๊กตายางกระบี่ครับ
โอ
ตุ๊กตาเลยเอ้ยเนาะ
้ย
ดีครับ
เอ้ยเนาะ
นั่นละ
ดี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 
สักว่าบ่ดีตุ๊กตายางกระบี่ครับ
โอ้ยตกหมดตกหมด
ก็ว่าดี
ตกหมดตกหมด
แต่ก็บ่ดีเนี่ย
นี่ไทยนี่ให้เขามาไกลฮอดอยู่ อยู่เมืองยิวเลย ใส่ใบยานางพร้อมเรียบร้อย
เออ ก็ยังเห็นน้ำยานางอยู่ครับน้ำยานาง
มีบ้านน้ำยานางก็มี
ใส่ผมสังเกต
โอ้มาไกลขนาดนี้
เออน้ำยานางครับ7,000กว่ากิโล น้ำยานาง เดินทางมา
หารสองอีได
ฮะ
หารสอง
หารสองบ่
อันนี้เท่าไหร่เบิดจังไดนี่
สิ้นเดือนเงินอันนี้ออก
เสียงไว้
เออแล้วค่อยมา
นี่เน็ตกาแฟนะครับ มีทั้งสีเขียว แล้วก็สีแดงนะครับ
เก็บไว้ให้
ดี ส่วนมากเป็นสินค้าไทยนะครับ โอวัลติน ข้าวสารข้าวสารครับ ข้าวสารเหนียวสันป่าตองนะครับ
โอ้ยเอาซะนี่ล่ะ
เนื้อวันนี้เนื้อ
หลายแล้วอย่างบ่มีเงินจ่ายเขา
ปลาแดกสอง
ที่พะโล้แพงกว่าบ่
หน่อไม้ก็มีนะครับ หน่อไม้ อุปกรณ์พริก อุปกรณ์ต่าง
ได้ก็ชอบอยู่นี่
ๆ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนมากสินค้าบ้านเรานะครับ สินค้าไทย เกลือทิพรส ปลาแห้งนะครับ
เอาสองขวดเลยเอาสามบ่ 20 บาท
เอาสามขวด 20 แล้วเอาสองขวดตัวก็นั่นเนาะต้องสามไปเลย
ของข้าวก็มีนะครับ ของข้าว โอ้
ขวดเนี่ยเอาไปเลยเนี่ย สามขวดเนี่ย สามขวด 20 โอ้ เอาอีหลีเลย
โอ้ ขายดี สินค้าขายดี เหลือไม่เยอะ
ขายดี มันราคาบ่แพงเด้นี่ สังเกตเบิ่งราคานี่ เอาเบิ่งราคามันนั่นเด้
ถูก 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 ถูกก็
ช็อป เออ ช็อปอื่นแพงกว่านี้เด้ เออ ช็อปนี่ราคาบ่แพงเด้ เป็นกันเอง
เจ้าของช็อป เจ้าของช็อปก็ใจดี
เออ
เจ้าของช็อปก็ใจดีนะครับ ช็อปนี้
เครื่องพะโล้แบบนี้แหละทะเบียน
ตัวดีเอาหรอแม็ก
แล้วเดียวแล้ว
ขาดอะไรได้มากเลย
น้ำมันฮีก็มีครับ
น้ำมันหีแม่น้ำมันหี
น้ำมันหอย
น้ำมันน้อย
โอ้น้ำมันหีเอาไอ้น้ำมัน
อันนี้ซิปิกน้ำมันฮีก็ได้บ่แม่นน้ำมัน
น้ำมันหี
เออ
หอยน้ำมันฮีก็ได้
น้ำมันหีน้ำมันหี
เมฆ เมฆอยู่ไสครับ
หม่องมันแซ่บเนี่ยน้ำมันหีเนี่ยแหละ
อยู่บ้านแม่นบ่
เอาเจ้าไปเอาน้ำมันเอาเนี่ยเอาเนี่ย
ประมาณอีกประมาณ 20 นาทีกำลังไปครับ
เอาเนี่ยเพิ่นโปรโมทแล้วน้ำมันหีเอาแล้วนี่ดิ
ประมาณ 25 นาทีครับ
น้ำมัน
อีกจักหน่อยครับ
ว่าได้แล้วบ่
แล้ว
ได้แล้วพ่อทำมาต่อ
ยาระบายประมาณ25นาทีครับ
ครบแล้วเด้
ครบแล้วพ่อ
จิ้มลูกชิ้น
อันนี้
นี่น้ำจิ้มจิ้มเอาเราน้ำจิ้ม ตัวไม่เห็นยาก
ดีดีใส่ดี
เออดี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 
นี่อยู่นี่ครับ
นี่ดีครับ
ดี
ดีน้องพร ดีน้องพรดีน้องพร
โอ้โทรศัพท์ก็มีครับ หูฟังก็มีครับ
โทรศัพท์ก็มี
คิดดูอีไต
มีครบวงจรเลยมีทุกอย่างเบิดเลยโอ้ยเนาะ
มีแต่หมืดครับ มีแต่
สุด
13
มืดครับ
ยอดเลย
มีไหม
อีไตนี่จักบาทนี่
เท่าไหร่ 13มีบ่
13มีครับอยู่บ้านก็มีครับ
ไอโฟน
เท่าไหร่13
ไอ้
อันนี้จะเช็คออฟฟิศ
มีผ่อนไหมแบบผ่อน
ฮะ ยัง
เป็นเดือนอย่างนี้
ผ่อนรายเดือนมีไหม
เซ็น
เซ็นเออเซ็น
เทเลโฟน
เซ็นได้ครับ 5เดือน 6เดือน3เดือนก็ได้
รายเดือน
อ๋อ
7เดือนบ่เป็นนั้นดอก
บอกเป็นอย่างนี้
ศาสตร์หนึ่งได้บ่ปีหนึ่ง
ฮะ โอ้ย
ปี
ดีแน่โอ้ตายแล้ว
ปีหนึ่งก็เกิน
ตายแล
หัวหน้า
ไป
้ว
โทรศัพท์ห่างก่อนพอดีเลยปีนึง
ซิมเลยมาเถอะ
โอ้เซ็นได้เซ็นได้นะครับโทรศัพท์
ซิมมาเถอะ
iPhone 13 ก็มีนะครับ
Number รถชอบ052
เออเออ
8500 708ครับเนมอีไต
เออ เออ
08
ครับ
เอออีไต
สวัสดีครับทุกคนครับ
number one
อีไต number one ครับ
โอ้
อีกรอบอีกรอบ ขอเบอร์
052 8500 708ครับ
อ่า
โอเค เดี๋ยวผมลงตัวเลขให้ ขอบคุณ
ได้เลยครับ
ได้ไหมแต่ว่าสิเอา
มากขอบคุณมากอีไตนะครับอีไตนะครับ
ครับผมขอบคุณอะไรครับครับครับ
รถช็อปนะครับ
จัดไปเลยนะ
บอกไอ้สั่งไอ้นั่นซื้อ
ขวัญใจแรงงานไทยนะครับ
ตั้งไปสิ
รถช็อปคันนี้
สั่ง
ใจดีมีมันตนาอะไรให้อีกเยอะแยะนะครับ
สั่งมาซื้อแล้ว
แค่อะไรบ้าง ไอ้ไม่ใช่
สั่งมาซื้อแล้ว
กำลังคิด
เนี่ยแหละจะมีใส่ถุงครับผม
บอกมันว่าไอ้
เอาใส่ถุง
บอกว่าเรากุญแจของผู้หายมา
เอาใส่ของให้เราเนี่ย เอาใส่บ้านมึงมีอย่างแน่
เนี่ยจะมีปลาดุกเอาบ่ นี่ปลาดุกครับ
บอเนี้ยจับเนี่ยจับ เตรียมตัก
อันนี้แต่ปลาดุก แล้วก็นี่อีกอันนึงครับปลาดุกอยู่ข้างในครับ บ่แม่นนี่ เด็กส้ม เด็กส้มผม บุกครับแล้วก็ตักส้ม
อ๋อเอาไปตักข้างล่างบ่
ครับครับตักอะไร
อ๋อ
นี่
เฮียจะรถเพิ่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันคนไทยกันได้
ดอกไทยเนาะ
อุ้ย
ไอ้นี่ใส่
ไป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 
ยังอีก
อ้าว
นักนักนัก
หลังหลังหลัง
ตัวนี้ละตัวนี้ละครับตัวนี้ละเปิดครับ
โบนัสเหรอ
ปลาปลานะครับ
ปลาดุกเดี๋ยวครับ
เอานี่ตักบ่
เดี๋ยว
ดุกหรือปลานิ่นเนี่ย
นี่ นี่ดิถังเอาถัง
เอาสีดำตักใส่อันนี้
ก็บอกว่านี่ตักโหลดนี่เนี่ย เดี๋ยวโหลดนี่ 4 โลก็เอา เออ อันนี้มันโดด โหลดเอานี่ตักเอา
โอ้ ปลาดุกหายอีหลีวะ
เออ
อาบน้ำ
หน่อยนี่
อาบน้ำเว้ย อาบน้ำอีหลีวะ
เออ อันนั้นแหละ แม่น นั่นละ นั่นละ เออ
อาบน้ำอีหลีวะ
อุ้ย ปลาดุกเอียงนี่ มึงดีดปะนี่
เดี๋ยว โอ้
ถอดเสื้อออก เออ เอาเลย เอาแท้เลย ถอดเสื้อ ถอดกางเกงออกเลย ถอดออกหมดเลย
ลงไปมุดมันเลย
ลงไปมุดเลย มุดน้ำเลย
ไกลมุนกว่านี้
เออ เอาละ โอเค มาหอดใกล้เคียงแล้ว
โอ้โห ตอนนี้มา มา
ใส่ถุงเลย ถุงเลย
ใส่ถุงเลย
พี่เป็นยังไงครับ อันนี้มันนี่
เอามายิงโกโก้ครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ ตัวเดียว เอ้ย
นี่ภาษาอีสาน พูดอีสานได้อีก แสดงว่ามีแฟนอีสานแล้วเนี่ย
เนี่ย เออ
ไล่โพด
โอ้ หลายโพด เอาออกอีก เอาออกอีก
หก หก หก
เอาออกอีก เอาออกอีก
เป็นไรดอกมันธนา เออ
มันธนาบ่
เออ
เออ เพิ่งมี 6 โลครับ
โอ้ 6 โลมันหลายโพด
6 โลหลายโพด
5 โล โลบายะ
ระวังนะเปล่า
โอ้ โซสสกิโซ
โอ้ย ซ่อนถุงหลายมันหนักถุงแล้วบัดนี้
4 กิโลครึ่งครับ
เออ ไม่เป็นไร มันธนาเว้ย ครึ่งโล เออ โตบอีไตโตบอยู่แล้ว เออ
บ่เป็นหยังดอก
ว่าได้ไหม
Thank you, thank you.
อีไตโตบมันธนาครึ่งกิโล
เออ ขอบคุณมาก
เออ มันธนาอีก โอ้ย อีไตโตบ อีไตโตบ เออ อีไตโตบมันธนา
โอเคครับผม
ซื้อปลาดุก 4 โลเนาะ ให้เกือบ 5 โลเนาะ เออ
เออ
ให้ โอ้ยเนาะ อีไตโตบ เออ นี่ดิ
ใจดีมาก ใจดีมาก
เออ อีไตโตบ เออ
ใจโตบ ใจโตบ ใจดี
เออ ใจดี มันธนา
ไทยซุปเปอร์มาร์เก็ต
แท็กซี่ดำครับ
มาเอาของส่วนตัว
ไทยซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ รถช็อปคันนี้นะครับ ขวัญใจแรงงานไทยในอิสราเอล
เอา
มีส่วนตัวอีก
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออ
เจ้าได้หลายครับ
เออ
โอ้ โอเค
บ่ หมูมีแท็กซี่ แท็กซี่มาไต ผู้ใดอยาก เออ ติดต่อได้ ติดต่ออีไต อีไตมีแท็กซี่มี เออ แท็กซี่เป็นกันเอง ราคาไม่แพง
ช็อปออนไลน์ ช็อปออนไลน์ก็มีครับ
เออ ช็อปออนไลน์ก็มี เออ โอ้ อีไตครบวงจรเลย
โอ้
เออ
นัมเบอร์ 050 850 0708 ครับ
โอเคครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม ซุปเปอร์